เฮ้ยนั่น มาจากทิศนี้ว่า ใช่มีตัวก่อร้องเพื่อน เห็นแล้วเพื่อน แตกโอ้โหลองของใหม่ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน
เป็นเมนดักอยู่
ไหนผมยังไม่เห็นอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยวัดเล็งหัว หลังนี้หลังนี้หลังนี้กูยิงเพื่อนมันหัวแตกไปหนึ่งละ
กระสุนเลือดเดี๋ยวดิ ทะลุไม่ได้ ขวายิงพี่ขวายิงขวายิง
มันโดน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 
ขวายิง ฝั่งนู้นอะฝั่งนู้น
สโคปแน่นอน
ไอ้ที่นี่ไม่โดนเหรอ
โดนอยู่แต่อยู่ดีแม่งหันไปยิงผมไป
มาดูน้ำมันนางกูแล้วเพื่อน
ไหน
โอ้ย โอ้ยเฮีย
หนึ่งนัด
ตรงไหนผู้หญิงป่ะ
ตรงไหน
ไกลพี่ไกลไกลไกลตรงนู้น ผมต้องถอยก่อนนิดนึง ทางขวาไอ้เหี้ย ผมไม่ได้อยู่ด้านบนแล้วนะ โรเตท
ที่นี้หมด
แตก หมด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 ทีนี้ตายสามป่ะ อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเชื่อกูอย่าเพิ่งเก็บ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วเสียงเท้ามาแล้ว อุ้ย tower เหรอ
โอเวอร์เด
บ้านบ้านพี่บ้านบ้าน โอ้ยเหี้ยเข้าหัวเลยสัตว์ ดอท96อ่ะเข้าหัวไอ้เค
ชุบไม่ได้วะไม่มีชุบใกล้
กูชุบอยู่กูชุบอยู่ มันลุยมาแล้วปอนโคบไปหน่อย
ข้างหลังมีคน
โห แอบไปก่อน
ไอ้เหี้ย ท่านสุพัญญาข้างหลังมีคนนะ
โอเคโอเคมันเล่นหลายมุม
เปิดประตูนี้ให้หน่อยปะได้ปะเอาไม่ได้แล้ว
แตก แตกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตายหมด
แตกอู้ หู
โอ้ย
อ้าวมีคนตาย
ตายตายตายเพื่อนโดนระเบิด ตาย ตรงนี้ตาย
ตายพี่ข้างบนตาย
บนดาดฟ้าตายใช่ปะ
ในบนดาดฟ้าตาย
รอแป๊บเดี๋ยวแมลงขึ้นไปกวนให้ ดาดฟ้าตัวเดียวปีนได้ปีนได้ ตรงนี้ตัวนึงลูกสองลูกสองลูกสองตรงนี้ โดนแมลงโดนแมลงด้วยเจ็บหนัก ลูกสองลูกสอง ชั้นสอง
โอเค
ขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บพี่
ดักศพให้อยู่ไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะชุบ โดน
หนึ่งเม็ดแล้วปอน แตก มาอีกตัว
ไกลๆลึกๆคนไข่เนื้อ
หาทางอยู่พี่ถูกไหม ตายพี่ตายตายตายคนไก่ตาย
สวย หมดปะวะ
อุ้ยเหี้ยพี่โทษใจ
เฮ้ยกู
สองตัวพี่ โอ้ยสามตัวเลยพี่
แตก
สวย เสร็จไหม ยิงแม่งขาดเม็ดซ้ำชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
ตายพี่ชุบเปล่า ชุบไม่ถึงวะโทษที
มีไซเลน
เอาโดนระเบิด
สวยพี่
สวย
ไอ้เหี้ยยิงแม่งขาดเม็ดซ้ำสองตัว
ไปหน่อยไปหน่อยจะไประเบิด
โคตรเหี้ยเลย
เหลือตัวหนึ่งปลาทำไมอ่ะ แตกหมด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 
แตก
ชิดอุ้ยเลือดไหลลืม
ถ้าซ้ำนี่ตายเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้เพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
มันเอาแมลงมาหากูละเฮียกูจะอ้อมไหมหน่อย สัตว์เอ้ยเลือดเกือบหาย เฮ้ยระเบียงหน้ามา ระวังนะมันเป็นการยิงวัดหัวกันตรงเนี้ย เลือดกูไม่เต็มแป๊บนึง โดนแมลงไฟเฮีย แมลงไฟอีกแล้วนะ เรียบเลย อย่ายืนอย่ายืนปอนฝั่งนู้นมันยิงไม่ได้
แมลงไฟเผาได้ด้วย
แตกเพื่อนแตกแตก ระเบิดจริงระเบิดปลอม
ระเบิดจริงระเบิดจริงถอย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 
เอ้าตาย กูไปแล้วไอสัตว์
เอายาแป๊บ
ฝั่งมันเหลือตัวเดียวฝั่งมันเหลือตัวเดียวเพื่อน เหมือนอยู่ในสายว่ะ มันเดินขึ้นมาเลยอะไอสัตว์เหลือตัวเดียวแหละเอาให้ได้
ตายพี่
เออไปสวย
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
โหแบบนี้แหละมันๆเพื่อนบอสมาเนี่ยบอล
มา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 
อุ้ยเหี้ยเข้าหัวเลยชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
ยังไม่เพิ่มเลือดให้กูเลยเนี่ย
เปิงมีเปิงไหมล่ะ
ขึ้นมาแล้วเพื่อนเชฟ
ฝั่งนู้นหนึ่งไซส์ AW 1
พี่ขึ้นมาช่วยหน่อย
ตายหนึ่ง
สวย
ด้านฝั่งนั้นพี่ฝั่งนั้นฝั่งนั้น ผมต้องรับสองทางพี่
ระเบิดจริงเปล่า
เดี๋ยวจริง
จริงพี่จริงจริง
ชุบได้นะชุบได้นะมีโฟป่ะ
โอ้ my god สวย
ตาย
ตายพี่ตายตาย
เพื่อน โอ้โห กูวอลแบงเมื่อกี้
เคลียร์
เช่ โอ้โหทำบอสอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยกูโดนเพื่อนช่วยหน่อยหลังคา โดนหนึ่งเม็ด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 
หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ด
ฮะบนหลังคานะ
ใช่พี่
ทำไมไม่ตายอ่ะ
หลังคาชุดดำโดนหนึ่งเม็ด
ตาย
เออไอ้เหี้ยต้องโดน3คนมึงบ้าปะวะ ยึดบ้านเลยเพื่อนน่าจะอยู่ตัวเดียวเพราะมีเสียงตีบอสอยู่ ไป stack กับเพื่อนเลยดีกว่าได้เปรียบแล้วตอนนี้
มันชุบแล้ว
What
อยู่บนหลังคาพี่อยู่บนหลังคา
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วเพื่อน อยู่ฝั่งตรงข้ามมึงอ่ะ
โหไม่ได้วะ
มากันหมดแล้ว ข้างล่างเหรอ
ได้เจ็บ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 มันเจ็บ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 พิจิลี่เจ็บแล้วพิจิลี่เจ็บแล้ว พิจิลี่เจ็บแล้ว
อุ้ยเหี้ยในบ้านพี่ในบ้าน
ในบ้านมันชุบแล้วเอาบอกไปแล้ว มันกำลังจะชุบ
อยู่ในบ้านอยู่อยู่ในบ้านอยู่อยู่ในบ้านอยู่ขอย้ำ
โอ้โห มันกำลังจะชุบมันกำลังจะชุบมันกำลังจะชุบ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแฟนดิ้ง ดีไป สวย หมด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 ชุบไม่ทัน
หมดมั้ง
โอ้โหมุมดีด้วยนะ
เหี้ยกระตุกกระตุก
ข่าวแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยดูมึงดูศพมันกองกันดิโซโล่แน่เลยเหี้ย
โดน
เอาเห็นแล้วเหรอ มีทีมเหรอสรุป
มีพี่มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่หลังต้นไม้
เห็นอยู่เฮ้ย
ขวา
ลูลูอยู่ใกล้พวกมึงเลยเพื่อน หนึ่งนัดโอ้ยตายตายลูลูตายเหลือตรงนี้เหลือตรงนี้
สวยตายตาย
มันเจ็บอยู่แล้ว
กูเข้าหัวเลยเพื่อน ลูกซองนะระวังเฮ้ย ดีดีดี
ผมล็อกเองพี่บอลล็อกเอง
ตายเข้าหัวโอ้โห upper headshot มันออกมาทางนี้เพื่อน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง รอไม่ได้มาทางนี้ตัวหนึ่ง ราคา
ไม่โดนว่ะ
เม็ดพี่
ตายตายตาย
ตายสวย
โหยไม่ได้เดี๋ยวไอ้นี่แม่งมา ฮะ
โดนหนึ่งนัด
ทีมอื่นปะน่ะทีมอื่นปะน่ะ
ตาย
ตีนี้ได้อะถ้าพี่ชุบผมอะพี่ตีนี้
โดนไปหนึ่ง
ตาย
สวยพี่เลย
โอ้โดนตัวเองได้ไงวะ
เอา เวรละ
แถวนั้นมีไหมพี่ผมชุบให้ได้
มีตัวหนึ่งแต่ว่าตรงเนี้ยสองตัวทิศอีอ่ะ
ลูกนั้นนะพี่ปอนเอาไหม
อ่าฮะ
โอเค
ทำไมปอนเห็นมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ น่าจะอยู่ข้างนอกนะ มันไม่น่าเข้าใกล้อ่ะ ตายปะปอนตายตายตาย
ตาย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 
ตรงมึงหมดตรงมึงหมดปอนมึงรู้ศพได้ตรงมึงอ่ะกูยิงมันตายเลย
แสดงว่ามูฟไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจอใคร
ไอวินฟิลนี่แม่งจี๊ดว่ะ
มันเจอใครก่อน
ไม่รู้เจอไอทีมมันนั่นเปล่า
มันอยู่บ้านไก่ ไงไง อู้
ตาย ไอวินฟิลตาย
แม่นนักไอ้สัตว์ ต้าใช้พี่เป็นศพล่อได้นะ พี่ดูให้กี่เมตร
เพื่อนแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอะ
25 เมตรต้าชุบได้เลย ชุบได้เลยชุบได้เลยไม่ต้องไกลละ
โอ้ย
สวยมันเคยตายมาแล้วมันเคยตายมาแล้ว
โอ้ยเอ้ยแม่งนั่งอยู่จริงด้วย อ๋อมันมาชุบตัวที่กูยิงตายไปตอนแรก ที่ยิงหัวปอน หมดปะ
ยัง
ไหน โอ้โห
นี่ต้า
เคลียร์จริง ยังไม่หมดอีกเหรอ หมด
สวยพี่
โอ้มันชุบกัน เคลียร์แล้วปะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเนี่ยเคลียร์แล้ว
สวย
กูเพชรไปคม
อ่า
อ่ะโอเคนะ เฮ้ย บน หนึ่งนัดเพื่อน เข้าหัวแตก
ไป
เยี่ยมมาหล่อยเพื่อนกูไอ้สัตว์ ตายระเบียงเพื่อน
ลูกซองพี่ลูกซองข้างใน มันอยู่ข้างในเลยพี่ลูกซองแฝดอยู่มุมเลย
แตก
ตายสวย
ที่บุญมา
หมดปะวะ เดี๋ยวกูแอบข้าง
ที่บุญมาที่บุญมา
มีมาอีกมีมาอีกมีมาอีก
ล่างก่อนเพื่อน เดี๋ยวไอ้ปอนในโคอยู่ใช่ไหม เพื่อนมันมาเนี่ยเพื่อนมันชกให้
โอเค
เดี๋ยวผมเผาไอ้ข้างในให้
มันตายข้างล่างเพื่อน
พี่ยิงมันตายตรงไหนข้างในอ่ะ
มันตายข้างหน้านี่ตรงบันไดข้างล่างนี่
เผาแล้ว
เผาเลยมีกับดักวางไว้เลย เหลือตัวนึงอะทีมมันอะ quick scope ไปดิเมื่อกี้ ไม่มีกับดักเฝ้าเหรอไอตัวล่างอะ
ไม่มีเราเดี๋ยวเอาเฟรมา
ไม่มี มี
เฮ้ย ช็อตโบ๊ะยิด
ด้านล่างพี่ด้านล่างด้านล่าง
อันตรายอันตรายวิ่งไปนู่นละ
ในไซส์ในไซส์
เอาเลยปอน
เจ็บละ
โอ้ย
แตกเพื่อน
ตายตาย มันรวมกับเพื่อนแล้วพี่มารวมกับเพื่อนแล้ว
เฮ้ย โอ้โห แตกแตกแตกเพื่อนเทสกูโดนหน้าไม้อ่ะชุบได้เพื่อน
ข้างล่างตรงไหนพี่
อุ้ยเกือบแม่งฟุกนี่หว่ายิงกูได้เนี่ย
มีสแกน 1 เมตร1 เมตร ผมไม่เห็น
ต้าสแกนตรงนี้
ชุบกันแล้วมั้ง
โอเคพี่ ผมไม่รู้ perk พี่ต้องติ๊กบอกผมเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนเข้ามาประตูล่างประตูล่างเพื่อน
ครับ โอ้ยเอียลูกซองพี่ด้านล่างด้านล่าง
โดน
แตกเพื่อน
ชุบเลยพี่ชุบเลยชุบเลย
ชุบได้เหรอไอ้เหี้ยโครงเหล็กอะเดี๋ยวปา
ไม่จะไม่
ได้พี่ชุบได้ชุบได้
ระเบิดลวงให้เดี๋ยวปาระเบิดลวงให้ อะไร
มายังไงวะ
ไม่รู้
ไม่รู้พี่อยู่ดีแม่งก็โผล่มา เอา
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้มันมีนั่นอยู่
ใครวะเนี่ย
สแกนให้เพื่อน โอ้โหเหี้ยมั่วไปหมดเลย โคตรเยอะโคตรมั่ว
อุ้ยเฮียเข้าหัวอีก
ชุบได้ชุบได้
มันสโคปพี่เบอร์เทียมา
เหี้ยเอ้ยไอปอนเนโคดิกูเสียทาคีไม่ได้เพื่อน มันยิงกันอยู่
ไอตัวสโคปนี่มันยิงจากไหนไม่
โอ้ย thank you หลายๆ ไอตัวนี้ burn out ไปแล้วนี่
ใช่โดนชุบ ใครเปิดประตู
กาจะเดินไปเอ้ยมันเกิดประตูเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วห้องนี้ห้องเล็กห้องเล็ก
มันพี่มัน
ห้องเล็กเพื่อน
โอเค
อยู่แน่นอน
ผมล็อกบนอยู่ผมล็อกบนอยู่
1 เม็ด แตก
ตรงไหน
โอ้ยเฮ้ย ตรงนี้ข้างบนข้างบนพี่มันเข้าแล้วแม่งเอ้ย
โอ้โหเข้าหัวเลยทางซ้ายสโลป
ยิงพลาด ผมยิงพลาดโดนไปแค่เฉียวๆนัดเดียว ออกซ้ายไป รีบชุบพี่ปอนพี่รีบชุบพี่ปอนเลย ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวผมช่วยให้เดี๋ยวผมช่วยให้
เล็งอยู่
ถ้าสแกนพี่เดี๋ยวนะมันอยู่ไหน
ผมมันสแกนหมดพี่มันสแกนหมดสแกนหมด
ตายเหรอ ชุบไก่เหรอ
ไม่เออใช่ชุบไกล
ชุบไกลพี่มันชุบไกล
กูดักอยู่
ตายมีสแกนปะ
ไม่มีพี่ไม่มีหมดแล้ว
มันจะถอยห่างมันจะถอยห่าง
เผาไหมพี่เผาไหมตรงนั้นอะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวถมได้ตรงเนี้ยเหลือตัวเดียวเลย
ข้างล่างข้างบน
ข้างล่างข้างล่างหน้าห้องเล็กอะหน้าห้องเล็กหน้าห้องเล็กหน้าห้องเล็ก
โดนตาย
สวย สแกนก่อนหมด